จังแล้ว
เดี๋ยว
สวัสดี
ก็นี่เด้
อันเครื่องยาวๆมันอยู่นี่ไหม
ค่ะเข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ
จังแล้ว
อืมเป็นไง
บ่ได้มีอยู่นี่
อืม
ปุ๊ไหนกันไกลปุ๊
เดี๋ยวมึง
อืม
พูด
อ๋อเจ
แต่ตอดมันว่ากันไกลเลย
แตนต่อระวังเลย
เออ
ทิ่มเลยบ่
อ้าวใครจะไม่กลัวเนาะปุ๊เนาะ
เจ็บเนาะ
นี่จับไปไหม
โอ้ยหังมัน
ปุ๊แสดงว่าคิดรู้แล้วแหละว่ามันมีแตนไง
โอ้อันนี้เป็นมังกรคาบแก้ว
บ่ฮู้
บอก
ตำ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 มันบอก
ตำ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 
ตำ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 
อุ้ย ตกใจหมด
ตำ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 แตกวือเลย
เออ
โอ้เอาไปเอาดอกกระเจียวไปลวกเลยหนึ่งดอก
ทำความสะอาดหลังบ้านกัน
ดอกก็อ่อนอยู่หัน
นี่ค่ะ
ดอกเดียวมันบ่อี
คอยตัด ถิ่มหมดเลย
แล้วปีหน้ายังเอาอันมันก้นอันเอา
เออ
ก้นเอาน้องมันไปปลูกมั่งไหม ก้นเอาหัวมันน่ะนะหัวมันไปปลูกมั่งไหม
ตกลงสิเอาหัวดอกกระเจียวหรือหัวมัน
หัวกระดอกกระเจียว
เออ
หัวดอกกระเจียวเนี่ยไปปลูกมั่งใหม่
อ๋อ
ให้ปีหน้าก่อนปีนี้มันอันนั้นแล้ว
ได้ยินว่าปุ๊
ที่จะได้ก่อน
หัวมันเดี๋ยวจะเอาหัวมันไปปลูก
หัวมัน
หัวมัน
เรียบร้อย ยังไงต่อ
อันนั้นมามัดได้ปะ
ตอนนี้ก็แอนแฟมิลี่ก็ เอาแล้วนะคะทำงานแล้วนะคะ
มาแล้ว
มันขึ้นไอ้กับไอ้
หลังบ้านใครหลังบ้านมันนะคะ
เมียนแล้ว
อีละพักเจ้าของ
เอามันมาใส่มันให้มันพัน
ก่อนที่ จะมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ด้วย
<laughs> จะมีของแปลกปลอมมาอยู่ด้วย
โอ้ย
ใส่แนวหมาเห็นไหม
เอา โอ้แทนที่เพิ่นสิหาแนวมัดก่อนเพิ่นค่อยไปจับเนาะ อันนี้ไปจับก่อนแล้วค่อยหาแนวมัด
เอาทับท่ามันสมมุติมันมีความสมมุติกันได้
อ้าวระวังนะระวังมีของแปลกปลอมนะ
ว้ายย่าอย่าว่ะ
<laughs>
ไอ้คน
เดี๋ยวมันจะตัวใหญ่กว่าของน้องปุ๊นะ
เออ
โอ้ นี่ โอ้ขาดได้ปะ
นี่ดิรักมัน รักต่ำ
โอ้มันก็รักต่ำๆเนาะคือก็เครือเบิ่งก็เบิ่งรักกับเครือมันแน่ มันเข้ากันอยู่บ่ล่ะ
มันคือบ่อันนี้ มันจะได้ พันขึ้นไปเด้อ
เอามัดใส่ต้นแคบก็พร้อมก็ได้คุณปลายมัน
ดูด้านบนนะคะก็คือแม่มิม หางมิมโอ้มีแต่แตนมีแต่
เจ้าจะมาลักของข่อยได้อย่าอาชีเอ้ย
แม่น กันว่าสิมากิน
ข่อยเลี้ยงไว้เด้ฮะ
กันว่าสิมากินหัวน้ำมันได้นี่
โหดโพ
อยากกินหัวน้ำมัน
อู้มันโดนเลยอย่าอาชีมาอยู่น้ำผม4-5 เดือนอุ้ย
บอกมันเป็นน้ำ
4-5 เดือนแล้ว
มันเป็นอันนั้นละได้นี่
เป็นน้ำแล้ว
เป็นน้ำละได้นี่เป็นห้างแล้วกินบ่ปุ๊เราสู้กินนี่ปุ๊
อย่า
กินมาพูดยาจะกินดิ
เออสิเอาสู้กินนี่ปุ๊
โอ้
กินหังมิมเรา
ผู้หนึ่งแพงยังสิมากินบ่ปุ๊กินบ่ปุ๊อยู่นี่เด้อ
กินบ่ปุ๊
ข่อยตับเจ้าเด้ เจ้าสีดังปุ๊เด้บัดนี้
เอายามาหุ้งอันนี้คือออกเลยนี่
ใส่
พี่เกเรปะฮะเอ๊ะ
ใส่ มันมาหยอกลงไป
บักมืด
หยอกให้แตนดื้อสินะ
เออ แตน
ฮะ
เฮาเจอในเรื่องว่าแตนมันละแตะล่างมาตอดน่ะบ่หมอนี่
พี่
ฮะ ใส่
จะว่ามันทางไงฉันไหนจะว่ามัน
เด้ นี่มาเบิ่งทางพี่เลย
โอ้กัน
ว่องลง
เป็นมาอยู่ต้นมะขามโอ้ข้างล่างเห็นมัน
โอ้
เห็นไป
เห็นแล้วโอ้ห้างใหญ่อยู่เด้อเฮ้ย แตนหรือแม่เหลืองเฮ้ยปู่เอ้ยสัมพอตัวยังเจ็บ
แต่ล่ำเลย
แตนแม่เหลือง
ยาแน่นเลยได้หล่ะเอ้ย
ตายแข็งแรง
ตายเลย โอ้
บ่ได้แน่นเกือบฟาง
เอ้ย
แตนแม่เหลือง
นี่แหละพี่อ่ะมัน
เรียบร้อย
สิโล่งมันสิได้ย่างทะลุ
เออ
ทุทะละ
แต่ไปดูไป
โอ
จะยังไง้ต่อ
โอ้โห
กันหามะฮุ่งยังไม่เห็นอยู่กันทางลงไปแล้วจังมันไปตกไปสิเลย เยี่ยมหามะฮุ่งอยู่นี่
เป็นแฟนมีโฮมใหม่หรอมาฮะ
เดี๋ยว
ต่อไฟออกมานั่งไลฟ์สดข้างนอก
จะรื้อไปทิ้งแล้วนี่
นั่งไลฟ์สดหลังบ้าน
จะรื้อไปทิ้งแล้ว
เออลือพูดแล้วเขาพูดแล้วเดี๋ยวเขาก็ยกไปดอก
ฮะ
แค่นะ
อ๋อ แมน
เอาตัดเออจัดการเดี๋ยวมันแห้งแล้วก็เรียนได้เอาไปทิม
จะได้โล่งสบาย
มันค่อยดีได้โล่งๆ
โล่งแล้วพี่น้อง
มันแม่นพ่อตัด
หลังบ้านชิด
บ่สีอันแอนมันพ่อบ่มแล้วนะกล้วยนั้น
โล่งเลยจ้า ฮะ
กล้วยพี่แอนพ่อบมแล้วเอาลงอีกเอาลงอีกเอาลงเปลี่ยนเลยเออ
พ่อบ่มแล้ว พ่อบ่มแล้วเอาแต่เงามันพี่ปุ๊
ฮะ แค่คู่ไง
แค่คู่บ่
เออมันมี อ้า ต้นไม้
โอ้เราเป็นห่วงแต่ต้นไม้เฮ้ย เราบ่ห่วงปู่พ่อมิด
เขาปลูกแตนต่อแล้วว่าเพราะว่าน่ะไหนกับต้นไม้
<laughs> แม่นก็เพิ่นละบ่เป็นห่วงแต่ต้นไม้เพิ่น
เอาเขาถึงแต่ตอนหัวเราะเขาเสยดิ
เออ เราบ่ห่วงปู่ฮอดมิดหนึ่ง เราห่วงแต่ต้นไม้ เดี๋ยวก็ให้ต้นไม้มาทำความสะอาดให้เลย
เอาไก่คนตัวมาทำความสะอาดต้นไม้เนาะ
<laughs>
ถ้าเป็นบ้าบ่มาเฮ็ดทำความสะอาดต้นไม้เนี่ย อาอย่าสิ
แถวไหนมีอีกไหม
เฮ้ย มันแพงต้นไม้ก็คน เบิ่งดีๆ ได้อปู่เอ้ย มันออกมาอีกได้
เบิ่งต้นไม้แล้วมันร่มรื่น แล้วเบิ่งคนแหน่นะ เบิ่งไปเบิ่งมามันก็อ้วนขึ้น อ้วนขึ้น
ไปชั่งน้ำหนัก 77
มันเลยข่อยได้ ข่อย 75 เลย
ว่า
เออ
มัน 77 บ่ปู่
77 สูง 166
เออ ก็มันสมส่วนอยู่ มันสูง
มันเลยข่อยผู้เด้หั่นน่ะ ข่อย
มันเลย
ไอ้ข่อย 75
โอ้
เด้นี่ไม้นี่ ตัดออกอยู่วันนี้เว้ย
มันสูงยา มันเป็นของกิน ต้นมะเมาพันธุ์ได้น่ะนะ
ใช้ต้นมะเมาพันธุ์
อันนี้ละ
กระดังงา
เอากระดังงาบ่
แม่น
โอ้ย ตัด
บะ เอาอันนี้มันบ่อยู่นำหมู่น่ะ ตัดออกก็ได้
อันไหนล่ะมันบ่อยู่
เรียอันอยู่อันต่ำๆ อ่ะ
นี่บ่ ต่ำๆ อีกแล้ว
กิ่งน้อยๆ เออ ต่ำๆ เออ ต่ำๆ
ต่ำๆ อีกแล้วปุ๊
ขย้อนต่ำๆ นี่แหละ
เออ ต่ำๆ ต่ำๆ เออ
กระดังงาเอาออกโลด มันกินไม่เป็น
ต้นอันนี้ดิ
เอาออกรถต้นบอนนะ
นี่เจ้ามาค้ำนี่
เออ
เห็นไหม
อ้ายอยากได้เสาใหญ่ๆ พุ้นนะ มาค้ำค่อยสิงาม
เออ ต้องเอาเสาอันนั้น
ไปแบกมาให้อ้ายยังว่าห่วย
โอ้ย เว้า
อ้ายจะขุดหลุมถา
คันมันแบกมาได้ก็มางึดมันแล้วเนาะ อยู่กลางน้ำพุ้น
เออ
จะตีเหล็กเลยแหละเนาะปุ๊ แบกไม้ขึ้นมา
ผมย่างไปเบิ่งแล้ว ตอนแรกเขาก็ว่า เออ มันสิบ่ใหญ่ปานใด นึกว่าสิส่ำกกขาเนี่ย ย่างไปเบิ่งก่อน
โอ้
อยู่ไกลๆ นั่นก็ว่ามันส่ำกกขาแม่นบ่ล่ะ
แม่น
ย่างไปเบิ่งใกล้ๆ โอ้ แบกบ่ได้ <laughs> ข่อยย่างไปเบิ่งแล้ว
บ่
เอามีดไปแล้วบ่
นั่นเด้ น้ำปู ปูมันถังทราย
โอ้ หมด ต้นมะขาม โคนเก่งขาม เก่งบ่ เก่งขามบ่ ไม่ได้เก่ง ไม่ได้ขามเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ 8 นาทีแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมให้นะคะ สวัสดีค่ะ